กินเป็นไง
ว้าย
ไปซื้อเลยดีกว่า
บาปกรรม
มัน
หอมอ่ะพอข้าวผ่านมันออกกลิ่นหอมเลย กิน
เป็นไง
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 อร่อย
อร่อยจริง
ได้เหรอ อ้าวเรียกมาทำไม
วันนี้จะมาชวนคุณทำกับข้าว
กับข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
กับแกล้ม
อ๋อกับแกล้มพอคุยกันได้อยู่
แต่ก่อนอื่นเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel นะคะ
มาทุกคนไปดูเมนูที่จะมาทำเป็นกับแกล้มวันนี้ดีกว่าว่าเป็นเมนูอะไรหากินยากไหมทำยากไหมด้วยไปเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบอธิบายว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ
จักรจัน
จักรจันเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้า
จักรจันไง
ร้องให้เรางงไปหมดเลยแต่ของเราไม่ได้จับเองเพราะว่าเราซื้อของมาเดี๋ยวนี้เขามีขาย
สั่งมา
โลอะไร
เขาขายเป็นตัวนะไม่ได้ขายเป็นโล
จริงไหมเนี่ย
ตัวละ2 บาทมั้ง
โอ้ตัว2 บาท
ตัวละ2 บาทแต่
ตอนนี้น่าจะเป็นจักรจันแก่
ใช่อันนี้เขาน่าจะนึ่งมาแล้ว
แต่วันนี้จะมาทำเมนู
จักรจันคั่วพริกเกลือ นี่มาดูส่วนผสมของจักรจันคั่วพริกเกลือกันวัตถุดิบเอกของเรานั่นก็คือจักรจันแล้วก็กระเทียม50 กรัมกระเทียมโขลก
กระเทียมโขลก
ต้นหอม30 กรัม พริกแดงจินดา30 กรัม เกลือ1ช้อนชา ผงชูรส1ช้อนชา
นี่คือส่วนผสมทั้งหมด
ใช่แล้ว
วิธีการทำเริ่มต้นยังไงง่ายๆเลย
ก่อนอื่นเลยเราจะมาเจียวกระเทียมกันก่อน
โอ้นี่คือสูตรเลยใช่ไหม
สูตรเราเองสูตรเราเอง
ขั้นตอนแรก
มาตั้งกระติกแก๊สตั้งกระทะ
ตั้งกระติกแก๊ส ตั้งกระติกแก๊สเลยเหรอ
ติดแก๊สง่ายดี
ตั้งกระติกเตาแม่
ก็ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะใส่น้ำมัน
เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ
อ๋อเราก็ใส่กระเทียมไปเลยไม่ต้องรอให้ร้อนหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ถ้ามันร้อนมากกระเทียมที่เราสับไว้
ใส่ไปเลย
เทลงไปเลย
นี่
สวย
คั่ว
นี่กับแก้มเลยเหรอ
กับแกล้ม
ขั้นตอนนี้ก็เอาเจียวกระเทียมนะครับให้หอมตอนนี้พี่เจี๊ยบกำลังจัดการพอเจียวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอากระเทียมขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอากระเทียม
เอากระเทียมขึ้น
ให้มาขอเรื่อง
จักรจั่นหากินยากครับมันจะเป็นฤดูกาลช่วงหน้าเนี้ยห
น้าร้อน
หน้าร้อนมันก็เลยแบบจะมีจักรจั่นมันจะหากินได้เฉพาะช่วงนี้นะเดี๋ยวลองดูก่อนนี้ว่าเป็นไง ไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ จักรจั่นไม่มีกลิ่นเลยพี่เคยกินแต่พี่ไม่ค่อยได้กินนานๆกินทีนะครับไม่ได้กินบ่อยจักรจั่นเพราะว่ามันหายากแล้วก็ไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไหร่เพราะว่าปกติก็คั่วใส่ซอสใส่พริกไทยแต่วันนี้จะคั่วพริกเกลือสุดกว่าซอสของพริกไทยเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันอร่อยไหม
มันจะออกเผ็ดเผ็ด
เผ็ด
เข้ม
อ๋อเผ็ดเผ็ดเค็มๆเหมือนพวกกระดูกหมูคั่วพริกเกลืออะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อแต่มันเป็นจักรจั่นเป็นสัตว์ปีกเป็นแมลงตอนนี้ก็กระเทียมก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ตักขึ้น
พอกระเทียมเครื่องได้ทีตักขึ้น
ตักขึ้นปิดแก๊สแล้วตักขึ้นเลยใครที่ทำจักรจั่นกินช่วงนี้ก็สามารถเอาเมนูนี้ไปทำได้ ให้ทุกคนไปลองทำดูทำตามได้ อร่อยไม่อร่อยก็บอกกัน
เสร็จแล้วเราก็ นี่จักจั่น
อะไร จักจั่น
ลงไปคั่วเลยให้กรอบ
ใส่จักจั่นลงไป
เอาตองไม่มีการเหมือนป้า
โอ้โห โอ้ย ก็เหมือนเอาจักจั่นลงไปคั่ว
ใช่
ใช้ไฟอ่อนๆใช่ไหม
ใช่ใช้ไฟอ่อนเพราะว่าจักจั่นมันนึ่งมาแล้วไงเขานึ่งไว้บางส่วนแล้ว
โอเครู้เรื่องนี่แล้วก็ไม่ต้องคนเยอะ เปิดไฟอ่อนๆใช้น้ำมันพืชที่เราเจียวกระเทียมมาแหละ
ใช่
ใช่
เฮ้ย
แล้วก็จันคั่วพริกเกลือ
เป็นไง กินเป็นไง
ว้าย
ไปซื้อเลยดีกว่า
บาปกรรม
บาปกรรม
ได้แต่ขอเวรกรรมจงตามเธอไป
เดี๋ยวมันแดกมันจะตกมา ไปจักจั่นคั่วพริกเกลือเคยกินป่ะ
กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สงสารมัน
ให้มันกินเถอะจักจั่นรอดฟันได้เลยอ่ะ
เออใช่เหรอพี่หน่อง น่าลองน่าไหมน่าลอง
ไปซื้อที่รอเลย หัวเชื้อเพราะว่ามันเป็นกับแก้ม
ไม่กินแล้วเราหมดแล้ว
คนดีแล้ว
ใครกินชั่ว เร็ว
ให้มันจริงไงจัดแล้วไปซื้อใช่ไหม มาต่อพี่เดี๋ยว
นี่
ถึงไหนนะ
นี่เดี๋ยวรออีกแป๊บ
สีมันเริ่มเหลือง
ที่มันเรื่อง
แล้วมันก็เริ่มเต่งแล้ว ทุกคนขั้นตอนต่อไปแล้วใส่เกลือใช่ไหมจ๊ะ
ใส่แล้ว
มาปรุงรสมันอ๋ออันนี้เกลือ2 ช้อนชา
เฮ้ย1 ช้อนชามันจะเค็มไป นี่ก็ช่วยโชนก้นก้นทีนี้เนี่ยให้มัน
ใส่ไป1 ช้อนชาบอกเอาเร็ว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  กลับโอ้โหกลิ่นไหม้ออกเลยอ่ะ โอ้ไม่
ไม่ได้กินแล้ว
พี่เจี๊ยบทำไหม้ทุกคน น่าเปลี่ยนกระทะเลย อ๋ออันนี้มันเป็นสูตรใช่ไหมต้องเปลี่ยนกระทะ2 อันเหรอ เดือดร้อนเลยนี่
ใส่เกลือเดี๋ยวใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
เพราะว่ามันยังมีความร้อนอยู่มันจะอุ่นอยู่กะใส่ผงชูรสใส่ลงไปผงชูรสนี่เมื่อกี้กะ1 ช้อนชากัน
ใส่เข้าไป
นี่มาเดี๋ยวมา
ชิมก่อนไหมว่าเค็มไหม ไม่เค็ม
ไม่เค็มมากพอดีพอดี
พอดีเลยเหรอ
ก็จะมีเป็นบางตัวที่ว่ามันโดนเกลือไปเต็มๆ
อ้าว ใส่พริกเพิ่มความเผ็ดเพราะว่า
แกงกินดา30 กรัม
ชื่อมันคือ
จักจั่นคั่วพริกเกลือ
มันก็ต้องใส่พริกลงไป
แล้วก็ตามด้วย
ต้นหอม ใส่ลงไปเลย โอ้โห นี่
แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ
ความเค็มได้แล้วใช่ไหม
ได้เลย
ไม่ต้องใส่ซอสใช่ไหม
ไม่ต้องเพราะว่าเรากลัวว่าเราอาจจะกินไม่เค็มแต่คนอื่นเขาอาจจะว่าเค็มก็ได้
แล้วก็ใส่หอมเจียว
อะไรน่ากินสุดรู้ไหมในกระทะเนี้ย
หอมเจียว
อะไรนะคะ
กระเทียมเจียว
ใช่
เฮ้ยนี่มันก็ทำสูตรเหมือนทำกระดูกหมูเหมือนทำหมูเลยดิ
ใช่เร็ว
แค่เปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นแมลง
จักจั่นไง นี่
ไปครับทุกคนพี่เจี๊ยบจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วไปครับเดี๋ยวไปลองชิมกันว่าจักจั่นคั่วเกลือรสชาติมันจะแปลกแหวกแนว
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบไปหาจานมาจานเสิร์ฟ
โอเคครับผมไม่เคยกินจักจั่นคั่วพริกเกลือแมลงคั่วพริกเกลือ มันแปลกๆมาตักใส่จานเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันดีกว่าครับ
ไปพร้อมเสิร์ฟนี่ง่ายได้แล้วนะครับทุกคน
เสร็จแล้วครับทุกคนสำหรับเมนู
จักจั่นคั่วพริกเกลือ
แม่ชิมก่อนเลยเปล่า
เอาก่อนเอาก่อน
เออ
เดี๋ยวเผื่อ
นั่นแหละ
เผื่อมันมีสารพิษในนี้ไงเราก็ตายก่อน
นี่แม่เป็นแม่ที่ดีนะ ต้องกินก้อน
ไม่เกี่ยวอะไรกับจักจั่นเลย ร้อนนะร้อนนะจ๊ะ
ลองสองตัวนะ
สองตัวสามตัวห้าตัวกินเถอะ
ไม่ร้อนหรอก
ไม่ร้อนหรอ
หอมว่ะพอข้าวผ่านมันออกกลิ่นหอมเลยแล้วก็มัน
เป็นไง
เค็มไหม
เผ็ดนิด
นิดกำลังดี
เผ็ดนิดนิดหอม
เผ็ดนิดนิดหอมต้นหอม กระเทียมเจียวหอม
เฮ้ยผ่านไหมเนี่ย
ผ่านไปเลย
โอ้โห มาเฮ้ยมาลองชิมหน่อยดิ
อะไรอ่ะ
กระจั่นคั่วพริกเกลือ
นี่คุณดูนี่ดูลุงดิเนี่ย
รอเรียบร้อย
นางสาร
นางสาร
เกิดมาทั้งที่ต้องมีเมียน้อย
โอ้โหเมนูนี้ โอ้โห ไอเหี้ยเหมือนจับวง
ไม่ได้
เหมือนจับวงเล่นไฮโล
ไม่ได้มันโดนไม่ได้ ดู
พ่อเป็นไรอ่ะนี่แค่ได้กินนะ หัวจะขจันเลย
สงสารมันนะ
อย่าเข้าไป
อุ้ยหลวง
โอ้ยเสียดายแปลกไหม
อร่อยฮะอร่อย
แปลกนะ
กิน
เป็นไง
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 อร่อยจริง
ได้เหรอ ไอ้สัตว์แล้วเมื่อกี้สองตัวให้ไหนไปยืนข้างครัวบอกว่าไม่แดกหรอก
ไม่กินแล้วเราเดี๋ยวเขาบวชแล้ว
คนดีแล้ว
ถ้าทิ้งมันก็จะยิ่งบาปนะพี่นะ
อ๋อ
ทิ้ง
น้องต้องไม่ตายฟรี
นะต้องไม่ตายฟรีนะ
ต้องไปตายอยู่ในพุงเราใช่ไหม
ให้พ่อชิมบ้างพวกมึงสองตัวเยอะแล้ว จับ
ยิ้มสาดซ้ายใส่กงทีนี้
ต้องให้แม่พรไง
ดีมาก หายหายไหม
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
หายยัง
หายไหม
หายยัง
หายไหม
เนี่ยพ่อถ้าพ่อชิมไส้ดีๆพ่อก็ไม่โดนแล้ว
ใช่สั่งได้นะพี่เจี๊ย
ควรจะชิมแต่
ขอบใจมาก
ดีนะครับน้อง
เขาบอกว่าควรจะชิมแต่พอดีพอดี
ใช่ใช่
ถ้ากินเยอะจะเป็นไง
กินเยอะมันก็อิ่ม
แต่ตอนเนี้ยเมื่อกับว่าไม่พอดีเลย
ลองป้อนป้อนต้องป้อนด้วย
เดี๋ยวมาตบของ
เอาแล้ว
ช้อนก็บันนะดิมั้ง
อร่อยปะ
มันไม่ใช่น้องจักจั่นเนี่ยนี่มันยายักษ์จักจั่น
นี่มันญาติแล้วนี่มันตระกูลจักจั่นแล้วมันแก่แล้ว
ตัวแก่ไงพอมันไม่ใช่ตัวอ่อน
อย่างนั้นก็อร่อยอยู่นะอร่อย
เฮ้ยผมว่ามันเต็มปากเต็มคำกว่าตัวเล็กนะ
มันไม่ใช่ตัวอ่อน
อย่างนั้นก็อร่อยอยู่นะอร่อย
เฮ้ยผมว่ามันเต็มปากเต็มคำกว่าตัวเล็กนะ
ใช่
อร่อยกว่านะ
ไม่แล้วปกติเราจะคั่วกับเกลือกับซอสใช่ป่ะ แต่วันนี้เราคั่วใส่พริกเกลือไง
ปิดครู
ผิด
โดนครู
โดนละ
เนี่ยเดี๋ยวยิก
ไปคำเดียว
เดี๋ยวยิกเดี๋ยวตบโดนครู
ใช่ เฮ้ยชัดจาน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
หายยัง
จะหายไหม
หายไหม
หายไหม หายแล้ว
หายแล้วลูก
หายแล้ว หายแล้ว
บ้านเราเป็นครอบครัวที่วุ่นวายมาก ครอบครัวน่ารัก
หายไหม
เฮ้ยเดี๋ยวลองชิมก่อนเพราะว่าไม่เคยกินคั่วพริกเกลือเหมือนกัน
พี่น้องมึงแดกแมงวันเข้าไปป่ะ
แมงวันยักษ์อ่ะ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกแมงวันอ่ะ
นี่มีปีกเนี่ย
มันแปลกๆว่ะ
แมงสาบป่ะพี่
ธรรมดาเขาต้องใช้แบบประเภทอ่อนๆไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้
แล้วนี่ทำไมมันแข็ง
ต้องค่อยๆกินทีละตัวทีละตัว
นี่ไปเอาไหนมาครับ
สั่งมาเฮ้ยมันก็อร่อย
ความร้อนแล้วไม่เป็นไร
แล้วครับโอ้
ปีกไม่แข็งเลยมันนิ่มไปหมดเลย
ย
เฮ้ย
วันนี้เราแดกทุกช่องเลยนะแต่มันหยุดไม่ได้นะ
หยุดไม่ได้นี่มันอร่อย
กินมันหยุดไม่ได้จริง
เวลาเคี้ยวตูมันแตกมันเลยมันย่องเลย
โอเคสำหรับ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูแปลกๆเมนูใหม่ๆมานำเสนอ
แล้วพี่เจี๊ยบฝากเพจด้วย
ฝากเพจ Facebook Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากไปกดติดตามกันด้วย
ไปดูคลิป rerun แล้วก็ไปดูกิจกรรมเราเข้าไปพูดคุยกันใน Facebook
ใช่ไว้ไปเจอใน
กดติดตามไปเยอะๆคนติดตามน้อยมากเลยเข้าไปช่วยกดติดตามไว้เยอะๆหน่อย
ติดตามหน่อยฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วย สงสารใช่ ผัวพี่อ่ะมันใช้ตังค์เยอะ
แล้วก็
พริกแกงยังขายอยู่นะคะตอนนี้อาจจะไม่ได้ทำเมนูพริกแกงออกมาแต่พริกแกงยังขายอยู่ไปสั่งซื้อกันได้ที่เพจ Hwanjeab shop ค่ะ
แล้วก็น้ำยา
Crazy Car ไปสั่งซื้อกันได้ที่เพจ Crazy Car นะคะไปสำหรับ EP นี้บ๊ายบายฝากเพจ Facebook Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะฝากกดติดตามกันเยอะๆนะคะ YouTube ด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะ